ค่ะวันนี้น้องนาราจะมากินหมูกระทะนะคะเดี๋ยวน้องนาราจะพาป๊าป๊าไปจองที่นั่งนะคะ ไปเลย ทำไมจองของน้องนารามีสองคน
พี่น้องจ๋า มาตามคำสัญญาจ้ะพี่น้องเงินเดือนออกแล้วจ้ะ พาลูกสาวมาร้านเฮง คักแน่บ่บัน ไปลูกไป
ป๊าป๊าจ๋า
ไปนั่งตรงไหน
นอกก็ได้ลูก
นี่นี่ตรงนี้แหละ มันค่อยไม่ร้อน
ไม่ค่อย นั่งนี่เลย
นั่งโต๊ะเลย
จองโต๊ะนี้เลย
อุ๊ย
ทำไมโต๊ะนี้มันสูงแท้
ว่ามันผมไปกัด
ตั้งคุณกันได้
ค่ะ ทำเองเลยเหรอคะ
เองเลยค่ะ
มีฮอทดอกด้วยนะนี่
หนูโตแล้วหนูทำเองได้ค่ะ
โอ้
อย่าให้หกอย่าให้หก
เก่งจังเลยลูก
ใส่กรอบๆอันนี้ด้วย
หืม อย่าเอาเยอะนะ กินไม่หมด